เดี๋ยวกดถ่ายอันนี้
เดี๋ยวคุณจะปิดเสียงอันนี้ก่อน
ก้าวเราถ่าย
กูกดแล้วกดละ
ปิดเสียงเกม
เออ เอาอันนี้ลองดูก่อน ว่าได้เปล่า เอ้ยแต่แม่ง
เนี่ย
คันบ่มีเสียงนี่เองบ่มวนกับมึงนะ
ถ่ายไปก็ได้ยินเสียงอยู่แล้วดิ
ว่า
ใครนะใครอยู่ข้าง
ปักเตอร์ เอ้ยไม่ เอา ถังขยะติดตีนเอานานกูว่าแล้วแหลก บ่ฮือก็แม่งยางมาเถอะเฮ้ยแม็กเตรียมตัวตาย
อยู่ไหน
แม็กบูเชอร์
อยู่นอกเกมที่ไหน
เอาเนี่ย
เออ
เอาบักหายเอ้ย เออว่ะ กูนึกว่ามึงอยู่ด้วย
รอผมอยู่หลังการ์ด ไว้ซ้ำเงินตัว200
โอ้เงินกูมีตั้งหลายเล่นหลายตาแล้วมันเนี่ย เก็บเงินไว้ตั้งหลาย เสื้อตัวละ1,100อย่างถึก
แต่งตัวสวยให้มันภาพ
ทรงผมอะนั่งสวยละ
นะ
โอ้ยเหี้ยทรงผมนั่นน่ะสวยแล้ว แต่ ซื้อกางเกงใหม่วะ
ก็ซื้อเกมเหมือนกัน
นี
สั้น่
เออขาสั้น
ก็เปลี่ยนเสื้อใหม่ เสื้อนี่นะเสื้อ วงถึงโทษ
นี่โอ้ที่หนึ่งแม่งนำขาดเลยอะ ขนาดอันนี้กูไม่ถนัดดิเนี่ย อืม วางมือ
มันเอาการ์ดออกได้หรอวิน
ได้ เงินแคชอันละ10 บาท ถอนนะอันละ10 บาท โอ้ไม่เอ้ยลืมกดโล่ แซงกูมันเร็วไปอีก10 ปี ไปนี้อู้มึงแหลกว่าตาเนี่ย กดของไม่ค่อยติด
เสื้อผมยังงามเลยว่ะ
หึ
เสื้อผมยังงามเลยว่า
อืม ซื้อของให้มันใส่การ์ดได้สองใบน่ะค่อยคุ้มดิอันละพันกว่า ไม่เอ้ยพอใหญ่แดงๆนะ อุ้มอือเอา เออ นี่
กูรู้ว่ากูแต่งตัวไปไหน
แสดง โอ้ของแขนแม่งเท่กว่า แต่ว่าอีหาที่ว่ามึงเล่นน่ะมันตัวน้อยนะแล้วมันใส่ของอย่างเขาบ่ค่อยเห็นนะ ต้องเล่นแบบผู้ชายอะ ข่อยแจม แจงเอ้า ไม่งื้อติดบัก ถึกแซงไปสองคนวะ ปั๊บ
น่ารักเลย
โอ้มึงที่สาม